นี้ ฮอนด้า GX35 เนาะ
ครับ
อาการของเขาเป็นยังไงพี่หนุ่ม
สตาร์ทไม่ติดครับ
ติดแต่เร่งไม่ขึ้น
ครับ แล้วก็ควัน
ควัน
ดับไปเดี๋ยวนี้แกะตัวนี้ออกมาดูครับนี่ เครื่องลูกเบี้ยวไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว
มันจะเร่งไม่ขึ้นเนาะ
ครับ
เราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เนาะ
เปลี่ยนตัวใหม่ครับ
ครับผม เร่งไม่ขึ้น เร่ง
โอเค
จนสุดคันเร่งแล้วก็ ดับ
วูบไป
วูบควัน เช็คคาบูคาเบอร์อะไรเรียบร้อย นี่ใส่ของแท้เข้าไป
ครับของแท้เข้าไปของใหม่
อ่าเลยครับ อันนี้เขาทำงานยังไงครับ
ตัวนี้มันจะเป็นตัว ตัวช่วยลดแรงอัด มันจะกดวาล์วช่วยนิดนึงครับตรงนี้
อืมครับ
ครับเวลาเราดึงตอนรอบช้าๆมันจะกดวาล์วช่วยปุ๊บ
อืม
พอเครื่องหนีรอบมันก็จะเหวี่ยงตัวนี้ออก
ครับ
ครับเหวี่ยงตัวนี้ออกวาล์วก็จะทำงานกดเป็นปกติ
ก็จะติด
ครับก็จะมีแรงอัดขึ้นมาช่วยลดแรงอัดในระยะหนึ่งครับอันนี้
ครับ ถ้าเป็นรถไถเราก็เหมือนเรากดวาล์วช่วย
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อืม เปลี่ยนเลยครับ อันนี้เกิดขึ้นได้บ่อยไหมครับเฟืองรูดตัวนี้
นานๆครับผม
นานๆจะเจอทีเนาะ
ครับ นานๆจะเจอทีนึง อืม
ตอนนี้ตั้ง mark ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อวานให้ช่างต้อมหานะครับ ช่างต้อมหาไม่เจอ
โอเค
สาเหตุของเขา
ได้แล้ว
อันนี้วาล์วเวิลด์ได้หมดแล้วเนาะ
ได้ครับเอาได้ครับ
แต่ตัวนี้เครื่องจะหลวมหน่อยๆเนาะ
หลวมครับค่อนข้างหลวม
หลวมก็ไม่หน่อยเท่าไหร่นะ
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างหลวมเยอะ
บอกลูกค้าบอกมันจะพังอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันพังไป ก็อ่ะไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ห้ามติช่างนะครับ บอกว่าซ่อมไม่จบ
ครับ อันนี้ซ่อมตาม
ตามอายุไข
ตามอายุตามใจลูกค้าด้วยครับ
อ๋อ ปวดหัวจ่ายยาพารา
ครับ
ไปเรื่อยๆ
โอ้ไฟดี
มารอบก่อน เปลี่ยนคาบูไปแล้ว ได้หนึ่งอาทิตย์ ทีนี้ปัญหาใหม่มาเรื่อยๆ
อ่ะ
อ่ะพร้อม
ลองสตาร์ทดู
แยกน้ำมัน
มีน้ำมันไหมเนี่ย อ๋อมีอยู่
เคยเจอบางเครื่องเนาะผสมสองทีมาอันนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับไม่ต้องผสม
โอเค
โอเคพร้อม เร่งนิดหน่อย เมื่อวานเร่งไม่ขึ้นนะครับวันนี้จะเร่งโอเค โอเค
เครื่องค่อนข้างรวมเยอะเสียงแหวนดัง
รวมเยอะ ดังมาก
สนั่นเลย ครับ
ก็
เสียงแหวนดังมาก ก็ ใช้ได้ครับตามใจลูกค้าไปก่อน เพราะลูกค้าบอกว่าจะใช้ให้พังไปเลย
ครับ อ่ะฝากไว้ตัวนี้ด้วย
ตามใจครับ ครับ
นะครับ ถ้าเจออาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ เช็คนู่นนี่นั่นหมดแล้ว ก็ลองดูตรงนี้ด้วย
ตัวนี้ก็เสียบ่อย
ตัวนี้
บางตัวก็เม็ดเม็ดตัวนี้หลุด
เนาะมันชอบหลุด
ครับ ใช่ครับเม็ดตัวลดแรงอัดเนี่ยมันจะชอบหลุด ก็จะทำให้ไปขัดกับไอ้สายพานราวลิ้นขาด
อืมแล้วก็มีอะไรเฟืองรูด
ครับแล้วก็ตัวนี้รูด
แต่ตัวนี้นานๆจะเจอที
ครับตัวนี้นานๆเจอทียังไม่ค่อยเจอ เป็นตัวแรก
โอเค ครับผมขอบคุณช่างหนุ่มครับ
ครับผม